เรื่องกรมรางเมื่อวานนี้เพิ่งบอกไป
อืม ค่ะ
คือถ้าเป็นรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยบอกให้อย่าเพิ่งพูดอะไรไหม เดี๋ยวคนจะด่าเป็นตัวรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
ค่ะ
ไปนำเสนอข้อมูลในทำนองอ๋อเตรียมไว้แล้วนะโดยเฉพาะถ้าจะใช้เฉพาะบัตรคนจน
ค่ะ อันนี้ทำได้เลย ทำได้ทันที
เมื่อวานนี้กรมรางต้องออกบอกบอกว่าเตรียมไว้ทั้งสองแพ็กเกจเลย
ใช่ค่ะ ระบุนะคะว่าจริงๆเนี่ยคือเตรียมเอาไว้ทั้งสองแบบเลยค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าเฉพาะคนที่ใช้บัตรคนจนเนี่ยคนจะมาใช้บริการเท่าไหร่ รัฐต้องใช้เงินอุดหนุนเท่าไหร่ แล้วถ้าใช้สิทธิ์กับบัตรประชากับประชาชนทุกๆคนเลยเนี่ยค่ะ คนจะมาใช้งานเท่าไหร่ และต้องใช้เงินอุดหนุนเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นโดยสรุปเหมือนการบ้านเลย ถ้าเป็นกรณีใช้เฉพาะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งผมขออนุญาตเป็นการส่วนตัวตัดทิ้ง ไม่
ค่ะ
เพราะเราถือว่าสัญญาว่าทุกคนใช่ไหม
ใช่
ยี่สิบบาทตลอดสาย ต้องชดเชยวันละสามสิบห้าบาทปีหนึ่งก็เท่าไหร่สามร้อยแปดล้านใช่ไหม อ่านไม่เห็น
อันนี้สำหรับประชาชนทุกคนค่ะ ที่จะต้องอุดหนุนเนี่ยประมาณ ถ้าต่อปีคือ
ไม่ถ้าเกิดถ้าเกิดกรณีว่าเฉพาะบัตรคนจน
อ๋อ ถ้าเฉพาะบัตรคนจนเนี่ย สามสิบห้า บาทต่อวัน ถ้าคิดเป็นเงินต่อปีคือ สามร้อยแปด ล้านบาทต่อปี
แต่ถ้ายี่สิบบาทตลอดสายทุกคนแบบทั่วหน้า
อันนี้ต้องอุดหนุน สิบเจ็ด บาทต่อวัน แล้วก็ต้องใช้เงินอยู่ที่ประมาณ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบหก ล้านต่อปี
ห้าพันห้าร้อย ล้านบาทตีกลมๆ
ใช่ เพราะคนจะใช้เนี่ยค่ะ ถ้าให้ทุกคนเนี่ยประมาณล้านกว่าคนต่อวันนะคะ ล้านนิด
อ่ะท่านผู้ชม
ๆ ค่ะ
เดี๋ยวตามดูถามมาก็ต้องหาคำตอบให้